อะไรกลุ่มครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ยางพารานะครับในช่วง ช่วงเปิดนะครับ หน้ายางในเดือนเมษายนนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ฝนมานะครับฝนตกผมเปิดหน้ายางนะครับ โซนหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกโซนหนึ่งยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็ ต้องกรีดนะครับหนึ่งวัน พักนะครับ ถ้ากรีด สองวันพัก วันที่สองนะครับ น้ำยางจะลด แล้ววันถัดๆไปนะครับ ยางจะไม่ค่อยออก เราต้องกรีดหนึ่งวันพักนะครับ ทำไมเราต้องกรีดหนึ่งวันนะครับพัก ถึงใบยางจะแก่จัด ด้วยอากาศนะครับที่แห้งแล้งในเดือนเมษา ต้นยางขาดน้ำนะครับ แต่ถ้าเรา กรีด หนึ่งวันพักนะครับแล้วก็ค่อยมากรีดอีก จนหมดเดือนเมษายนนะครับ แต่ถ้า เป็นภาค เหนือภาคอีสานนะครับก็ให้ดู ฝนด้วยนะครับถ้าฝนตกให้ก็สามารถกรีดติดต่อกันได้ สองถึงสามวันนะครับ สองถึง สองถึงสามวันพัก ทางใต้ช่วงนี้ก็ ฝนก็ขาดช่วงนะครับ เดือนเมษาก็ ต้องกรีดหนึ่งวันพัก ถึงจะเป็นยางแก่ก็ ควรที่จะกรีดหนึ่งวันพักนะครับ เราจะได้กรีด ยางของเรานะครับนานๆ ยางของเราก็จะออกสม่ำเสมอ ครับดูนะครับ ถ้าเรากรีดหนึ่งวันพักนะครับ น้ำยาง ไหลดีนะครับ บาง นะครับ ก็จะ ผมจะกรีดอย่างนี้นะครับ ประจำทุกปีเลย แล้วยางผมไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ ตั้งแต่เปิดกรีดมานะครับเพราะว่า มันต้องใช้งบเยอะนะครับแล้วได้เงินที่ได้มาก็ ใช้ไปในส่วนอื่นทีนี้ เงินจะซื้อปุ๋ยก็ไม่มีนะครับ ก็หมักน้ำหมักจุลินทรีย์ไว้แล้วนะครับปีนี้กะว่าจะ ฉีดพ่นน้ำหมัก จุลินทรีย์นะครับ รอบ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 ๆโคนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นยางกรีด ซ้ำเปลือกแล้วนะครับ มันก็จะมีรอยบาดบ้างนะครับ ยางแก่ถ้าเรากรีด วันเว้นวันนะครับน้ำยางก็จะยิ่งไหลดีแล้วก็ออกดีด้วยนะครับ ในช่วงเดือนเมษา แล้วน้ำยางก็จะเข้มข้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นยางแก่นะครับอายุยี่สิบปีขึ้นไป ถ้าเป็นยางอ่อนก็ ยังไงก็ต่ำนะครับ ยางอ่อนยางหน้าแรก ถึงจะเป็นหน้าที่สามก็ เปอร์เซ็นต์ก็จะน้อย น้ำยางก็ ขาดความเข้มข้นนะครับ แต่ถ้าเป็นยางแก่ยางก็จะ มีความ เนื้อยางนะครับ จะมีเยอะกว่าน้ำเลี้ยง ยางอ่อน น้ำเลี้ยงมันจะออกเยอะ แต่ถ้าเป็นยางแก่ มันจะมีน้ำยางเยอะนะครับเวลา เวลากรีด ถ้าเป็นยางอ่อนนะครับที่เปอร์เซ็นต์ดีนะครับสามารถ ลอกขี้เส้นได้เลยนะครับ ถ้าเรากรีดวันเว้นวัน เปอร์เซ็นต์ก็จะดีนะครับ น้ำยางก็จะออกให้เราสม่ำเสมอ แต่ถ้าเรากรีดเยอะยังไงก็ลดเยอะนะครับ น้ำยาง แล้วเปอร์เซ็นต์ก็ลดเยอะ ได้น้ำยางเยอะ ได้น้ำยางเยอะแต่เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ ก็เท่ากับได้น้ำยางน้อยแต่เปอร์เซ็นต์ดี เปอร์เซ็นต์ดีจะ ได้เงินเยอะกว่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดบวกกัน บวกลบคูณหารกันยังไงนะครับ ผม ไม่ค่อยสนใจ ขายน้ำยางผมก็ไม่ค่อยดูนะครับ ดูแค่ว่า เปอร์เซ็นต์นะครับ ได้เท่าไหร่ บางวันนะครับ บางวันก็ไม่ดูนะครับ เพราะว่าก็กรีดก็รู้แล้วนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ วันนี้น่าจะได้เท่าไหร่ ด้วยประสบการณ์ที่ กรีดนะครับ ยางมา ตั้งแต่อายุสิบปีนะครับ ก็ สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ ที่ผมกรีดยางอยู่ ก็สามารถที่จะบอก เพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ได้เลยนะครับ ว่า ควรที่จะ ปรับ การกรีดของเราอย่างไรนะครับ ก็น้ำยางก็จะได้นะครับ นะครับ รอยน้ำยางนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ ก็เกือบเกือบครึ่งถ้วยนะครับ ก็ ยางช่วงนี้ได้เกือบครึ่งถ้วยก็โอเคแล้วนะครับ นี้เป็นถ้วยจัมโบ้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เกือบครึ่งถ้วย สำหรับยางแก่นะครับ ยางอ่อนก็ จะออกไปตาม ขนาดนะครับของลำต้น ไม่ใช่ต้นหนึ่งได้เป็นถังนะครับ มันมันมันไม่ใช่นะครับ ถึงปุ๋ยจะดียังไงผมว่ามัน น่าจะมีเทคนิคอะไรแอบแฝงอยู่นะครับ ก็ อย่า หลงเชื่อนะครับ พิจารณาให้ดีนะครับ ก่อนที่จะลงมือทำ ก่อนที่จะตามเขานะครับ ผมก็ไม่ได้โจมตีใครนะครับ แค่ เตือนนะครับ เอฟ ซี นะครับ จากนี้ไปผมก็จะ ไม่ฉีดพ่นนะครับ อาหารเสริมของยูนิไลฟ์ที่ผมเคยฉีดพ่นนะครับ เพราะว่าคนที่ เป็นสปอนเซอร์ให้ผม ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับ จะให้ผมสั่งสินค้านะครับมา ใช้ผมก็ไม่เอาสิครับ นะครับก็ ถึงผมจะไม่ฉีดพ่น ชุดบำรุงของยูนิไลฟ์นะครับ น้ำยางของผมก็ ออกดีตามปกตินะครับ ผมจะหันมา ใช้นะครับจุลินทรีย์ น้ำหมักนะครับไม่สิ้นเปลือง เงินด้วยนะครับ สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ ทุนน้อยนะครับ เราไม่มีเงินทุนเยอะแยะมากมายที่จะไปทำ ไปซื้อปุ๋ยนะครับ เราจะทำอย่างไรให้บำบำบำรุงนะครับบำรุงให้ ยางของเรา สมบูรณ์แล้ว การกรีด ยางมันจะได้ออกดีนะครับ ยางกรีดซ้ำเปลือกนะครับก็ค่อยๆกรีดนะครับ เวลา กรีดซ้ำเปลือก ถ้าเรา รีบกรีดเหมือนกับ ยางเปลือกแรกมันก็บาดเยอะนะครับ พยายามอย่าให้บาด ตัวนี้เป็นพันยี่สิบสี่นะครับ น้ำยางก็จะออกน้อยนะครับในช่วง เดือนเมษา วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสามนะครับสิบสามเมษาวันสงกรานต์นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปสงกรานต์กับเขาหรอกนะครับ ผม ไม่ค่อยชอบเที่ยวนะครับ นี่นะครับก็ บางต้น แดดมัน จะเผาหน้ายางแล้วขี้ยางมันบางนะครับมันมัน ลอกขี้เส้นไม่ได้นะครับแต่น้ำยางก็ ข้นอยู่นะครับ บางต้นก็สามารถที่จะลอกขี้เส้นได้เลย นะครับต้นนี้ก็ สามารถดึงลอกขี้เส้นออกมาได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ลอง ปรับนะครับตามที่ผมผมแนะนำนะครับ ใครที่กรีด ยางอยู่นะครับกำลัง กรีดยางหรือว่าเปิดหน้ายางแล้วนะครับ ควรกรีดหนึ่งวันพักนะครับ แต่ถ้าว่าเปิดเพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิดแรกๆจะให้น้ำยางมันออกเร็ว แล้วก็กรีด สามวันนะครับหรือว่าสามมีด ติดต่อกันแล้วก็พักนะครับ แล้ววันถัดไปเราก็ มากรีด หนึ่งวันพักนะครับ เพื่อ ให้ยางได้ ผลิตน้ำยาง เรา ถ้าเรากรีดเยอะ ยางมันก็จะโทรมนะครับ พอได้น้ำฝนยางมันก็ออกนะครับแต่มันออกไม่เต็มที่ สามารถดึงลอกขี้เส้นได้เลยนะครับ ก็ ผมปิดหน้าไว้ ด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็มาเปิดในช่วงฝนก็ทำให้ยาง ข้นขึ้น ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ